บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า
สนับสนุนโดย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
คุณผู้ชมคะเรามักจะได้ยินคำเตือนที่บอกว่าไม่ควรนำน้ำมันพืชทอดซ้ำเสื่อมคุณภาพมาปรุงอาหารนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เป็นโรคมะเร็งได้ค่ะแต่ตอนนี้นะคะไม่เพียงแต่ผู้บริโภคเท่านั้นแล้วล่ะค่ะที่จะเป็นโรคร้ายนี้ผู้ขายเองนะคะที่สูดกลิ่นน้ำมันทอดซ้ำเสื่อมคุณภาพเข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ยก็มีสิทธิ์เป็นโรคมะเร็งได้เช่นกันวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณมงคลเจนจิตติกุลผู้อำนวยการสำนักคุณภาพและความปลอดภัยอาหารกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณคาร่า
การที่เราใช้น้ำมันพืชทอดซ้ำเสื่อมคุณภาพเนี่ยนะคะทำไมจึงทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเป็นมะเร็งได้คะ
คือการทานอาหารที่มีน้ำมันทอดซ้ำ เอ่อเป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงนะครับหรือว่าโรคหัวใจหลอดเลือดนะครับแล้วก็ในตัวน้ำมันทอดซ้ำเนี่ยจะมีสารบางตัวที่เป็นตัวที่ก่อให้เกิดมะเร็ง
ค่ะ ทราบว่าแม้กระทั่งผู้ขายเนี่ยก็สามารถเป็นมะเร็งได้เหรอคะ
อ๋อครับคืออันนี้มีผลการวิจัยที่ประเทศไต้หวันเขาพบว่าสตรีแม่บ้านนะครับที่ทอดอาหาร
ค่ะ
ทานบ่อยๆนะครับปรากฏว่าเป็นมะเร็งที่ปอดมากกว่า คนที่ สูบบุหรี่
แล้วเราจะมีวิธีการสังเกตยังไงคะว่าน้ำมันที่ใช้ทอดซ้ำอยู่เนี่ยเสื่อมคุณภาพแล้ว
สิ่งที่จะเห็นหรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือว่าถ้าเราไปซื้ออาหารแล้วเราเห็นว่ากระทะนั้นเนี่ยน้ำมันดำ นะครับหรือว่าหนืดข้นนะครับหนืดข้นหมายความว่ามันมันน่าจะใสแต่มันมันไม่ใสนะครับหรือว่าแม้กระทั่งขณะที่ทอดเนี่ยมีกลิ่นเหม็นไหม้ควันมากเป็นพิเศษอันนั้นอาจจะใช้น้ำมันทอดซ้ำมา
ค่ะ ค่ะน้ำมันที่เสื่อมคุณภาพไปแล้วเนี่ยนะคะเราจะมีวิธีการกำจัดหรือนำไปทิ้งยังไงหรือว่าจะผ่านกระบวนการอะไรที่นำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้บ้างคะ
ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะขายให้กับผู้รับซื้อที่จะเอาไปทำน้ำมันไบโอดีเซลที่จะมาใช้กับเครื่องยนต์แต่เวลาเราจะขายเนี่ยอาจจะต้องถามเขาว่าตกลงเอาไปทำไบโอดีเซลหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็จะมีบางคนเนี่ย
อืม
ซื้อไปเสร็จก็เอาไปกรองแล้วกลับมาขายก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพรวมทั้งสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งด้วยนะครับ
โอ้ตอนนี้ทราบมาว่าทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะมีชุดทดสอบคุณภาพของน้ำมันใช่ไหมคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าชุดนี้หน้าตาเป็นยังไงออกมานานหรือยังคะ
ครับชุดทดสอบสารโพล่านะครับก็ออกมา ก็นานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่ก่อนปีสี่เจ็ดนะครับแล้วก็จากการตรวจสารโพล่านี้เองที่เราพบว่า น้ำมันทอดซ้ำถ้าทอดบ่อยๆเข้าเนี่ยจะมีสารโพล่าเกิน ยี่สิบห้าสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเองเนี่ยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยก็ได้ออกประกาศนะครับไม่ให้นำน้ำมันทอดซ้ำที่มีสารโพล่าเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยออกมาทำการ ทอดอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์อุบลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับก็ได้พัฒนาชุดทดสอบสารโพล่านี้ขึ้นมานะครับก็เป็นชุดที่ทำได้ง่ายๆนะครับชุดหนึ่งก็ตรวจได้ประมาณยี่สิบห้าตัวอย่างนะครับสะดวกที่จะใช้เพราะว่าใช้เวลาเพียงแค่สามนาที
คุณผู้ชมทางบ้านคงจะสนใจนะคะ ท่านผอ.คะสามารถไปหาซื้อชุดทดสอบนี้ได้จากที่ไหนคะ
ที่ ศูนย์ One Stop Service ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้นะครับหรือ ทาง ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์อุบลราชธานีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะให้ท่านผอ.ช่วยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ การดูแลสุขภาพ การบริโภคอาหารอย่างปลอดภัยแล้วก็สะอาด
ทุกวันนี้เนี่ยคนไทยถัวเฉลี่ยก็บริโภคอาหารที่ทอดเนี่ยประมาณสัปดาห์ สองถึงสาม ครั้ง
อืม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เปลี่ยนมาเป็นทานอาหารนึ่งหรือว่าต้มนะครับก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าแล้วก็อันนี้ก็อยากฝากแม่ค้านะครับที่ ขายพวกอาหารทอดซ้ำนะครับท่านได้กำไรนิดหน่อยแต่ว่าผู้บริโภคไม่ปลอดภัยตัวท่านเองก็ไม่ปลอดภัยด้วยเงิน่ที่ท่านได้ไปอาจจะไม่ไม่พอที่จะรักษาโรคมะเร็งปอดนะครับแล้วก็
ใช
มีแนวคิดของแม่ค้าบางคนบอกว่าเอ๊ะก็เราทอดน้ำมันครั้งนี้วันเดียวแล้วเราก็เอามากรองพรุ่งนี้เช้ามาขายใหม่ก็มาใช้น้ำมันเก่าแล้วก็เติมน้ำมันใหม่ลงไป
อืม
นะครับโดยเป็นความเชื่อที่ผิดๆนะครับเพราะว่าการที่เติมน้ำมันใหม่ลงไปเนี่ยก็ทำให้น้ำมันใหม่นั้นนะเสื่อมสภาพเร็วไปด้วยนะครับ
อืม วันนี้นะคะเราได้รับความรู้มากทีเดียวจากคุณมงคลเจนจิตติกุลนะคะ ผู้อำนวยการสำนักคุณภาพและความปลอดภัยอาหารค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณคาร่า
บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่องห้า